โอ้ ร้อนๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะลูกค้า
โทษนะพี่เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่นะ
โอ้ยร้อนๆเลยค่ะแม่ระวังน้ำมันกระเด็นนะแม่
นั่นละพวงหนึ่งเลยครับ
ฮะ
พวงหนึ่งครับ
ขายได้อาทิตย์เดียวนะคะ
ใช่ครับ
โอ้น่ารับประทานมากค่ะ ขายได้แค่อาทิตย์เดียวนะคะลูกค้าเยอะมากค่ะ พวงละ20 บาทนะคะขายถูกมากเลยค่ะ อันนี้ทอดครั้งละกี่โลอะคะ ประมาณ
ประมาณเนี่ยวันละ80ครับ
ฮะ
วันละ80โล
วันละ80 โล
แต่ถ้าวันอาทิตย์100 โลครับ
วันอาทิตย์100 โล กรอบ ตักจะบอกว่าคุณภาพของร้านนี้คืออะไรรู้ไหม ดูการล้างไส้ โคตรดีอ่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาแนะนำการรับฝากขายบ้านกับเรานะคะ สำหรับใครที่อยากขายบ้านแต่ขายไม่ออกสักที สามารถมาใช้มืออาชีพอย่างเราได้นะคะ เรื่องงานเรื่องขายไว้ใจเราได้เลย ราคาเป้า ดูแลครบ การตลาดครบ จบถึงจ่ายง่ายๆ แค่สนใจมาฝากขายบ้านกับเรา เรายินดีพร้อมดูแลคุณ เพราะเรามีขบวนการตลาดที่จะทำให้ทรัพย์สินของคุณขายออกได้ง่ายโดยไม่ต้องง้อหาวิธีอื่นๆ ที่ทำให้คุณเองเสียเวลา จบกับเราง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาไปหาผู้ซื้อด้วยตัวเองให้สูญเปล่า หากคุณสนใจรับฝากขายบ้านในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลทักมาสอบถามได้ที่ทางไลน์นี้ได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาและให้บริการค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตั๊กจะพามาชมร้านไส้ทอดคนรุมนะคะราคาพวงละ20 บาทค่ะ โอ้โห ขายดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม พวงละ20นะคะทำไม่ทันแล้วก็ทอดไม่ทันเลยค่ะ นี่ค่ะ20 บาทค่ะคุณผู้ชม ขายดีมากๆค่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นะคะเลือกกันได้เลยนะคะพวงละ20ค่ะ
เห็นลง YouTube อยู่ ที่ตลาดอ่างทองเอาลง
จ้าจ้าแม่เออจ้าพ่อเคยดูใช่ไหม
ดู
พ่อเคยดูให้ขอบคุณค่ะ
ในเน็ต
พ่อเนี้ยไปกี่อันวันเนี้ย2 อันเหรอ
60 บาท
60 บาท3 พวงเนาะพ่อเนาะถูกเนาะ
ครับ ถูก
20 บาทนะคะพวงละ20ค่ะ
อ่างทองเห็นไปลงนะอะไรวะไก่อบโอ่งชาลีอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้ว่าจะไปอ่างทองนี้มันจะไปขายแล้ว
อืม ด้านหลังก็ทอดไม่ทันนะคะด้านหน้าลูกค้าก็เยอะเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม้จิ้มไม่มี
ไม่มีพ่อน่าจะหมด เนี่ยค่ะทอดไม่ทันค่ะ แม่ค้าสวัสดีนะคะจ้า โหนี่ค่ะเลือกกันแบบนี้เลย แต่อยากจะบอกว่าอันเนี้ยพี่เข้ามานัดแรกเลยนะ มานัดแรกเลยค่ะ คือมาครั้งแรกนะคะ มาครั้งแรกแบบขายกันไม่ทันแล้วอ่ะ แม่เลือกยังแม่20 บาทจ้ะเลือกเลยจ้า กรอบๆเลยค่ะ โอ้ยนี่ค่ะทอดร้อนๆค่ะ อันนี้เริ่มมาขายกี่โมงอะคะพี่
นี่
จ้ะ
ที่เนี่ยเหรอครับตอนเริ่มเตาอะ
ใช่ครับ
ประมาณ 4 โมง3 โมง4 โมงครับ
บ่าย 3 โมงเหรอคะ 4 โมงอืม อันนี้มาครั้งแรกนัดแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
โอ้โห ปังมากค่ะ <laughs> ไม่ทันแล้วค่ะคุณผู้ชม
ไม่
พวง20 บาทนะคะ วันนี้ตักมาขายวันจันทร์นะคะคุณผู้ชมพี่เขาจะได้ที่แบบท้ายๆเลยนะคะแต่ว่าถ้ามาเนี่ยคือต้องมาเดินหานิดนึงนะคะไม่รู้ว่าจะได้ตรงไหนเนาะยังไม่มีที่ประจำค่ะ มีที่อื่นที่ไปขายไหมคะตอนนี้ค่ะ
ไปครับ
จ้ะที่ไหนบ้างคะ
มีวันอังคารจะไปบิ๊กซีครับ
หน้าบิ๊กซีอยุธยา
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็วันพุธไปดีดีแลนด์ครับ
ดีดีแลนด์วันพุธ
พฤหัส ไป ตลาดไทยครับ
ตลาดไทย
แล้วก็วันศุกร์ไป เลียบทางรถไฟครับ
อุ้ยแต่ว่าเอาจริงๆคือยังไม่ทำไมเราไปทุกที่แต่ว่าไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เพิ่งจะขายได้อาทิตย์เดียวพี่
เพิ่งจะขายได้อาทิตย์เดียวโอ้โหปังมาก
ใช่ครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์อยู่
จ้ะ
แกนครับตลาดแกน
เสาร์อาทิตย์อยู่แกลนค่ะคุณผู้ชมอันนี้ขายได้อาทิตย์เดียวนะคะ
ใช่ครับ
โอ้ โหน่ารับประทานมากค่ะ อืม ร้อนๆเลยค่ะ ที่นี่มาแค่วันจันทร์วันเดียวนะคะ น่ารับประทานมากค่ะ ไปหน้าร้านค่ะ อันนี้ตั้งมาหลังร้านนะคะ พี่เขาทำไม่ทันเลย
พวงเดียวครับ โทษนะพี่เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่นะ
โอ้ยร้อนๆเลยค่ะแม่ระวังน้ำมันกระเด็นนะแม่
นั่นละพวงหนึ่งเลยครับ
ฮะ
พวงหนึ่งครับ
ขายดีมากค่ะ
เรียกเลยนะ
โอ้ยแล้วพวงใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม
ได้มาบ่อยๆนะคะของเรานะคะ ได้ที่เจอกันบ่อยๆสำหรับลูกค้า
โอ้ขายดีมากๆค่ะ เดี๋ยวตั้งให้ดูลูกค้านะคะ ลูกค้าหน้าร้านคือเยอะมากจริงๆค่ะ ขายได้แค่อาทิตย์เดียวนะคะ ลูกค้าเยอะมากค่ะ พวงละ20 บาทนะคะ ขายถูกมากเลยค่ะ
60 บาทลูกค้าทุกตัวนะคะ
ตักไม่ทันนะคะ นี่ค่ะ 2 พวงเต็มจานแล้วค่ะ <laughs> โอ้ อันนี้ทอดครั้งละกี่โลอะคะ ประมาณ
ประมาณเนี่ยวันละ80ครับ
ฮะ
วันละ80โล
วันละ80 โล
แต่
โอ้
ถ้าวันอาทิตย์100โลครับ
วันอาทิตย์100 โล โอ้ อันนี้ทอดนานไหมอะคะพี่
ไม่นานเท่าไหร่ครับ
ประมาณ10 นาทีถึงปะ
ถึงครับ
ถึงเนาะค่ะ มันจะแตกไหมคะ
แต่
<laughs> คุณผู้ชมคือตั๊กต้องยืนไกลๆเลยนะแบบอยากจะให้เห็นภาพการถ่ายมากเลย
นะคะที่เป็นสินค้าจากโรงงาน
นี่ค่ะ แล้วไอเดียนี้ได้มาจากไหนอะคะพี่ เอาแรกๆเลย
พี่ครับพี่ทำ
จ้ะขายอยู่ที่ไหนคะ
ที่ ระยองครับ
อ๋อ เจ้าที่
ใช่
ใช่ไปถ่ายใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ครับ
สาขาเดียวกัน
ใช่ครับ
ว่าแล้วค่ะคุณผู้ชม สไตล์ร้านคือเหมือนกันเลย เราดูลูกค้าหน้าร้านคือโคตรเยอะเลยค่ะ แยกสาขามาอยุธยาแล้วนะคุณผู้ชมมาทานได้นะคะที่นี่ค่ะ
ใกล้บ้านครับบ้านอยู่เมืองกาญก็เลยใกล้บ้านหน่อย
โอ้ กาญจนบุรี
ใช่ครับ
ไม่ใกล้นะ
ถ้าอยู่ระยองไกลกว่า
<laughs> โอเคค่ะ โอ้โห รุมซื้อค่ะ ร้านแตกเลยค่ะ ขายวันแรกนะคะ 80 โลค่ะ ไม่พอขายค่ะ เนี่ย ลูกค้าเยอะมากๆค่ะ คุณผู้ชม ทอดก็ไม่ทันนะคะ 80 โลวันนี้คาดว่าไม่พอขายค่ะ แล้วก็ทอดไม่ทันด้วยค่ะ นี่ค่ะ โห20 บาทค่ะ80 โลนะคะ
ลูกค้าเลือกเลยนะคะ
ลูกค้าเยอะมากจริงๆค่ะ หยิบเลือกใส่จานเลยค่ะ ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ต้องสองเตาแล้วนะ
เหมือนที่นู่นครับ
เออคุณผู้ชมจริงๆเป็นสาขาเดียวกันนะคะ ที่ระยองที่ตั๊กเคยถ่ายนะคะ
นะคะ
ตลาดตรงนั้นนะ ใครเคยจำได้นะคะวิดีโอคลิปนั้นนะคะ อันนี้เป็นสาขาที่2ค่ะ
โอเค
อันไหนดีคะไม่รู้คิวไหนเลยไหมคะ
ชัดเลยนะคะ
โอ
ได้เลยนะ
้
ผมจานนี้ให้ได้เลยนะ
เลยนะคะแบบนะคะจะ
นะคะต้องมีบัตรคิวแล้วค่ะ
วันนี้ใครที่จะซื้อสินค้ากับเรานะคะสินค้าโลตัสนะคะของเรานะคะ
เธอระวังระเบิดนะ <laughs> ขายไกลๆ
สำหรับลูกค้านะคะ
สวัสดีครับ
ใครที่ถึงร้านชิ้นในนะคะใครที่ถึงร้านชิ้นใน เลือกเลยนะคะก็20 บาทค่ะ
80ครับ เหลือประมาณ5 โล6 โลได้
เหลือ5 โล10 โลนะคะ ตอนนี้80 โลค่ะ ตัวเองอันนี้มีน้ำจิ้มไหมคะ น้ำจิ้มหมดแล้ว คุณผู้ชมอยากจะบอกว่าน้ำจิ้มหมดแล้วแต่ลูกค้าคือแบบว่า ก็ต้องรอก็ต้องกินน่ะ20 บาทอะค่ะ รับรอง ไม่ประกันเหนียวนะคะ ไม่เหนียว นะคะรับประกันเลยค่ะ เพราะว่าตาเคยทานที่ระยองนะคะ จตุจักรบ้านฉางนะคุณผู้ชมคลิปนั้นนะที่ตั๊กไปถ่ายอะค่ะขาเจ้าเดียวกันนะคะ ที่อยุธยามาแล้วนะคะ ที่นี่ ท่าเรือนะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะ
ลูกค้าเลือกเลยนะคะว่าใครอยากจะเลือกซื้อวันนี้สำหรับทีมชั้นในนะวันนี้มา
โอ้ขายดีมากๆได้แล้วค่ะ โอ้ ร้อนๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะลูกค้า ลูกค้าเลือกเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวตักจะให้ดู20บาทคุณผู้ชมดูดิ แก้มบงแก้มเบียร์นี่ คุณผู้ชมดูดิ
พวงใหญ่
ใหญ่มาก เหมือนจะใหญ่กว่าระยอง <laughs> คุณผู้ชมเหมือนจะใหญ่กว่าระยองหรือเปล่าโอ้ดูดิ
พวงใหญ่จริงๆนะ นะครับพี่
ลูกค้าจ๋าเลือกเลยนะจ๊ะอันนี้ตัวเอง
โอ้โหพวงใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่มาก
ใหญ่ไหมพี่ ใหญ่นะครับโอ้โห
ใหญ่มากๆค่ะ นี่ค่ะเลือกหยิบแย่งกันเลยค่ะ
แย่งเลยนะครับ
โอ
แย่งกันเลยนะ
้
โอ้โหพวงใหญ่จริง
นี่ขายวันแรกนะคะ สุดยอดมากๆค่ะ นี่ค่ะ พวงใหญ่มากค่ะ20
จันหน้าตั้ง100 โลแล้วนะพี่ ไม่ทันแล้วสองคน ทำสองคน
ต้องเพิ่มเตาแล้วนะคะ เพิ่มเตาก็ไม่ได้ ไม่ไหว โอ้ลูกค้ารอเลยค่ะ เอาจริงๆอ่ะคุณผู้ชมวันนี้ขายวันแรกนะขนาดหลบมุมนะตั๊กจะบอกว่าตรงเนี้ยคือหลบมุมเลยนะซอยเต็งอ่ะที่จริงอ่ะจะเป็น2เส้นนู้นนะคะแต่ตรงเนี้ย ยังขายดีขนาดนี้ค่ะถ้าอยู่ซอยแบบว่าคนเยอะๆนะคะโอ้โห ค่ะวางก่อนตัวเอง
ค้ายืนรอหน้าร้านเพียบเลย
เนี่ยค่ะ ขายดีมากเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะคุณผู้ชมอันนี้ลูกค้ายืนรอนะคะ มาค่ะคุณผู้ชมไส้ทอดพวงละ20บาทดูดิอันนี้ตักเอามา3พวงดูโคตรเยอะอ่ะ นี่ค่ะ โห เราทอดไม่ทันเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้เอามา80โลคาดว่าไม่พอขายแน่นอนค่ะ
เหลือ5 โลนะ
เหลือ5โลโอ้โห
ล่าสุดเหลือ 5 โลนะครับ อันนี้ยัง6 โมงนิดๆเองนะ
ใช่6 โมงนิดนะคะ นี่ร้อนๆเลย เอาจริงๆน้ำจิ้มหมดนะแล้วก็ไม้จิ้มก็หมดอะไรก็หมดนะคุณผู้ชมแต่ว่าลูกค้าดูดิ
ดูลูกค้านะครับเยอะมากนะครับ
โอ้โห เยอะมากๆค่ะสุดยอดมากร้านนี้ขายวันแรกนะคะปังมากค่ะ นะ กรอบ ตักจะบอกว่าคุณภาพของร้านนี้คืออะไรรู้ไหม ดูการล้างไส้ โคตรดีอ่ะคุณผู้ชม การหมักของเขานะคะจะมีรสชาติเลยค่ะ นัวๆเค็มนิดๆค่ะ อร่อยอ่ะ เอาจริงๆอ่ะจะกรอบกว่านี้นะคุณผู้ชมแต่ว่าที่ร้านอ่ะ ไม่ทันนะคะแต่ดับความไม่เหนียว เนี่ยขอร้อนๆเลย คุณผู้ชม อร่อยมากอ่ะ มานะคุณผู้ชมตลาดทุกวันจันทร์นะคะที่นี่นะแต่ว่าต้องเดินหาร้านไส้ทอดพวง20 บาทหน่อยเนาะ
เพราะว่าพี่ก็ยังไม่ได้มีที่ประจำ
ไม่มีที่ประจำนะคุณผู้ชม
มาครั้งแรกนะครับ
ถูกแล้วก็อร่อย20 บาทอ่ะ นะก็สำหรับ EP นี้นะคะตาต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไปพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะวันนี้คือแบบสัมภาษณ์แม่คงแม่ค้าอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าวันนี้เขาขายดีมากจริงๆนะคะขายวันแรกนะคะก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับตักด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อร่อยมากค่ะ